รู้จักพระสมเด็จวัดระฆัง สุดยอดพระเครื่องตลอดกาลต้นแบบจากพระยิ้มรับฟ้า พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเป็นองค์พระประธานในพระชุดเบญจภาคี ท่านผู้สร้างคือสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี นับว่าเป็นพระเครื่องยอดนิยมอันดับหนึ่งตั้งแต่มีวงการพระเครื่องมา ในปีพุทธศักราช 2409 ท่านได้เริ่มสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามสำหรับมูลเหตุในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนั้นเล่ากันว่า เมื่อครั้งที่ท่านขึ้นไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงเรื่องพระพิมพ์ในครั้งนั้นท่านได้ไปยังวัดเสด็จ ซึ่งเป็นวัดร้าง และได้พบพระซุ้มก่อ พระพิมพ์โบราณศิลปะสุโขทัยยุคต้นสร้าง ประมาณพุทธศักราช 1900 จึงได้นำพระพิมพ์เหล่านั้นกลับมาบางส่วนพร้อมทั้งดำริที่ว่าจะสร้างพระเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเหมือนดังที่คนโบราณได้กระทำมา มวลสารที่ใช้ในการสร้างพระสมเด็จประกอบด้วย ปูนขาวเป็นส่วนใหญ่ เอาเปลือกหอยมาเผาเป็นปูนขาว ผงพุทธคุณซึ่งเกิดจากการเขียนอักขระลงบนกระดานชนวนแล้ว ลบจากนั้นนำผงที่ได้มาปั้นแล้วนำมาเขียนใหม่ทำแบบนี้ซ้ำๆ โดยเริ่มจากผงปฐมังผงอิทธิเจตรีนิสิงห์มหาราช และพุทธคุณผงที่ได้จึงมีอานุภาพสูงสุด ส่วนผสมอื่นๆ ได้แก่ใบลานเผาดอกไม้ แห้งเศษจีวรพระ และเนื้อพระประสานด้วยน้ำมันตังอิ่วเพื่อกันการแตกร้าว กรรมวิธีสร้าง นำเอามวลสารผสมแล้วนำมาตำเป็นเนื้อพระสมเด็จ ปั้นเป็นแท่งสี่เหลี่ยมตัดออกเป็นชิ้นๆ เรียกว่าชิ้นฟัก นำเนื้อพระสมเด็จชิ้นฟักวางลงที่แม่พิมพ์ ซึ่งแกะจากหินชนวนแล้วกดเนื้อพระกับแม่พิมพ์ ตัดขอบพระเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยใช้ตอกตัดดอกไม้ไผ่ที่ใช้จักสาน แม่พิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังมีทั้งหมด 5 พิมพ์
คือ
1. พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ประธาน 2. พิมพ์ฐานแซม 3. พิมพ์เจดีย์
4
พิมพ์ปรกโพ 5. พิมพ์เกศบัวตูม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ชมรมอนุรักษ์ผงสมเด็จหน้า บางกอก พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ การสร้างพระสมเด็จแบ่งออกเป็น3ยุค ดังนี้ ยุคต้นสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ตั้งแต่พุทธศักราช 2368 2390 ครองราชย์พุทธศักราช 2367 ถึง 2394 1. ปีพุทธศักราช 2348 สร้างที่ระลึกงานฉลองสมณศักดิ์เป็นพระครูโต 2. ปีพุทธศักราช 2378 สร้างเป็นที่ระลึกในการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่พระปริยัติธรรม 3. ปีพุทธศักราช 2379 สร้างเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้บริจาคเงินสร้างพระพุทธไสยาสน์ 4. ปีพุทธศักราช 2381 สร้างเป็นที่ระลึกให้งานทำบุญครบ 51 ปีขณะดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ พระปริยัติธรรม 5 ปีพุทธศักราช 2386 สร้างเป็นที่ระลึกในงานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่พระราชปัญญาภรณ์ 6 ปีพุทธศักราช 2387 สร้างเป็นที่ระลึกให้แก่ผู้บริจาคเงินบำรุงวัดระฆัง 7 ปีพุทธศักราช 2390 สร้างเป็นที่ระลึกในงานทำบุญครบรอบ 60 ปี เป็นที่พระเทพกวีศรีวิสุทธินายก ซึ่งการสร้างแต่ละครั้งมีจำนวนไม่มากเป็นพิมพ์ใหญ่ และหลายพิมพ์ทรงเป็นพระเนื้อขาวแก่ปูนพิมพ์ใหญ่ ไม่มีเส้นกรอบกระจกหรือเส้นบังคับพิมพ์ ยุคกลางสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ตั้งแต่พุทธศักราช 2399 2411 ครองราชย์พุทธศักราช 2394 ถึง 2411 1 ปีพุทธศักราช 2399 สร้างให้โยมพระบิดามารดา เพื่อแทนคุณขณะดำรงสมณศักดิ์เป็นที่พระธรรมกิติโสพลเป็นพิมพ์ปรกโพ 2. ปีพุทธศักราช 2399 สร้างเป็นที่ระลึกในงานสร้างพระบูชานามว่า พระหาพุทธพิมพ์ 3. ปีพุทธศักราช 2407 สร้างเป็นที่ระลึกในงานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ 4. ปีพุทธศักราช 2409 สร้างในขณะดำรงสมณศักดิ์เป็นที่พระสมเด็จพุทธานโต พรหมรังสี เริ่มสร้างที่จำนวน 84,000 องค์ตามเจตนารมณ์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาโดยแม่พิมพ์ของช่างทองหลวงหลวงวิจารณ์เจรนัย 5 ปีพุทธศักราช 2411 สร้างในขณะดำรงสมณศักดิ์เป็นที่สมเด็จพระพุทธาจารย์เป็นพิมพ์ใหญ่อกวี ยุคปลายสร้างในสมัยรัชกาลที่ 5 ตั้งแต่พุทธศักราช 2412 2414 ครองราชย์พุทธศักราช 2411 ถึง 2453 1 ปีพุทธศักราช 2412 สร้างพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรนัย 2 ปีพุทธศักราช 2414 สร้างพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ลงรักปิดทอง สร้างถวายแก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้นแบบพระปางสมาธิ ตามข้อสันนิษฐานและประวัติความเป็นมาถือว่า พระประธานยิ้มรับฟ้า เป็นต้นแบบจำลองการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังรวมกับพระต้นแบบทางกำแพงเพชรหรือพระซุ้มก่อ พระประธานยิ้มรับฟ้าเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารที่กล่าวกันว่า เป็นพระประธานที่สง่างามสวยงามเป็นที่สุดทุกคนได้เห็นได้กราบไหว้ขอพรสำเร็จดังประสงค์ด้วยพระพักตร์ที่แย้มพระสวนดูอบอุ่นทรงพระเมตตางดงามโดยแท้ พระประธานยิ้มรับฟ้าเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางสมาธิหน้าตักกว้างประมาณ4 ศอกเศษ เบื้องพระพักตร์มีรูปพระสาวก3 องค์นั่งประนมมือดุจรับพระพุทธโอวาท พระประธานองค์นี้ได้รับการยกย่องว่างดงามมากจนปรากฏว่าครั้งหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลาอยู่เข้าใจว่าเสด็จมาถวายผ้าพระกฐินณวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารได้ทรงมี พระราชดำรัสแก่ผู้เข้าเฝ้าใกล้ชิดว่าไปวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเดินเข้าประตูโบสถ์คราใด พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกที ด้วยเหตุนี้จึงทรงถวายเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์นพรัตนราภรณ์ และมหาปรมาภรณ์ช้างเผือกแด่พระประธานองค์นี้เป็นพิเศษ และพระประธานองค์นี้ก็ได้นามว่าพระประธานยิ้มรับฟ้าตั้งแต่นั้นมา จบแล้วจ้า